รายงานผลการปฏิบัติงานตามข้อตกลงในการพัฒนางานสำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา วิทยฐานะชำนาญการพิเศษ ประจำปีงบประมาณ 2565 นางสาววิลัยรัตน์ โมคมูล ผู้อำนวยการศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอสว่างแดนดิน ส่วนที่ 1 ข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ ปฏิบัติการสอนร่วมกับครูประจำชั้น สังเกตการสอนและสะท้อนผลการเรียนรู้ รวมเวลาทั้งสิ้น 10 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ส่วนที่ 2 งานที่ปฏิบัติตามมาตรฐานตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา สถานศึกษาจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา ที่สอดคล้องกับนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ สำนักงานกศน. สำนักงานกศน.จังหวัดสกลนคร ครอบคลุมภารกิจงานของสถานศึกษา ประกอบด้วย งานการศึกษาขั้นพื้นฐาน งานการศึกษาต่อเนื่อง และงานการศึกษาตามอัธยาศัย ผลการดำเนินการ สถานศึกษามีการบริหารจัดการงานทั้ง 3 งานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ได้รับการรับรองคุณภาพ และตัดสินผลการประเมินคุณภาพภายนอก จากสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา องค์การมหาชน สมศ. ระดับดีเยี่ยมทุกมาตรฐาน สถานศึกษามีการพัฒนาปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษา ที่เน้นสมรรถนะผู้เรียน มีการนิเทศ ติดตาม และนำผลการประเมินมาใช้ในการปรับปรุงพัฒนาหลักสูตร ผลการดำเนินการ สถานศึกษามีการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง และผ่านการเห็นชอบของคณะกรรมการสถานศึกษา สถานศึกษาส่งเสริมกระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญและปฏิบัติการสอน โดยครูมีการเตรียมการจัดการเรียนรู้ มีการวิเคราะห์ผู้เรียน การออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ ผลการดำเนินการ ครูใช้กระบวนการเรียนรู้การจัดการเรียนการสอนในรูปแบบ Active Learning ส่งผลให้ผู้เรียนมีผลการทดสอบ NNET ที่สูงขึ้น สถานศึกษาสนับสนุนให้ครูทุกคนนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนการสอน มีการติดตามประเมินผลให้ข้อเสนอแนะอย่างต่อเนื่อง ครูทุกคนจัดทำวิจัยในชั้นเรียน ขับเคลื่อนกระบวนการ PLC โดยใช้รูปแบบสว่างโมเดล ประกอบด้วย S School as an Organization การจัดระบบบริหารจัดการในสถานศึกษาต้องมุ่งเน้นงานหลักของครูและผู้รับบริการ W Way กำหนดเส้นทางในการทำงานโดยใช้วงจรบริหารงานคุณภาพ Deming Cycle PDCA โดยมีเป้าหมายเพื่อการแก้ไขปัญหา และเกิดการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง A Attribute of Student ผู้เรียนมีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ N Network มีการสร้างเครือข่ายในการประสานการทำงานแบบบูรณาการกับทุกภาคส่วน G Goal ระบุเป้าหมายแห่งความสำเร็จ สถานศึกษาดำเนินการโดยใช้นวัตกรรมสว่างโมเดล ทั้งในด้านการเรียน ด้านความเป็นอยู่ ด้านพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ โดยการทำความเข้าใจ อบรม และให้การดูแลแก้ไขอย่างใกล้ชิด สถานศึกษานำนวัตกรรมสว่างโมเดล มาใช้เป็นเครื่องมือในการพัฒนาสถานศึกษา และผู้เรียนส่งเสริมสนับสนุน สร้างการมีส่วนร่วมในการบริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมในสถานศึกษา ภายใต้วงจรคุณภาพ PDCA วงจรแห่งการเรียนรู้ สถานศึกษามีการจัดตั้งเครือข่ายอาสาสมัครกศน.และเครือข่ายทุกภาคส่วนในการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ มีการเข้าร่วมอบรมประชุมเชิงปฏิบัติการทางด้านวิชาการ พัฒนาตนเองจากหน่วยงานต้นสังกัด และหน่วยงานอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องอย่างต่อเนื่อง ผลการดำเนินงานตามข้อตกลงประเด็นท้าทายเรื่อง การพัฒนารูปแบบการบริหารจัดการเพื่อเพิ่มผลสัมฤทธิ์การทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ NNET โดยใช้โมเดล สว่างโมเดล ได้มีการวางแผนและลงมือตามแผนที่วางไว้ ดังนี้ ครูมีทักษะการสอน ทักษะวิชาการ ทักษะการจัดการเกี่ยวกับหลักสูตรและการเรียนการสอน มีการเรียนรู้ร่วมกันในลักษณะชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC ผลการดำเนินงานบริหารการศึกษาดังกล่าวข้างต้น ส่งผลให้ผู้เรียนมีทักษะพื้นฐานและสมรรถนะตามที่หลักสูตรกำหนด มีผลการทดสอบภาพรวมคะแนนการสอบ NNET ทุกระดับสูงกว่าคะแนนระดับประเทศ ผ่านค่าเป้าหมายขั้นสูง มีคุณภาพชีวิต หรือสุขภาวะด้านการเรียนรู้ หรือพัฒนาการด้านร่างกาย จิตใจ และสังคมที่ดี สามารถปรับตัวและอยู่กับสังคมได้อย่างมีความสุข